วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้มีมาฝากกัน สี่ คู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนเรียกกันว่าหน้าบานหวานฉ่ำกันอีกแล้วนะครับ หน้าบานๆแบบนี้ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ เหลาร้อยหลาครับในไทยพรีเมียร์ลีกครับ บุรีรัมย์เจอกับเมืองทองคู่นี้ให้รองที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นทางด้านของเมืองทองครับ บุกไปชนะบุรีรัมย์ได้ถึงสองประตูต่อศูนย์ครับ เปิดต่อมาถึงลูกหนึ่งลูกกับลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่นี้ให้รองที่ลูกควบหวังกินหูนะครับ แต่ที่ไหนได้มากันแบบเต็มๆครับ เมืองทองก็ชนะไปนะครับ หักปากกาเซียนไปแต่เหลาร้อยหลาครับ หน้าบานหวานฉ่ำครับ คู่ที่สองครับ วี ไอ พี ทีเด็ดของเราครับ ในศึกยูโรป้านัดชิงชนะเลิศอาตาลันตากับทางด้านของ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ เลเวอร์เนี่ย ชนะติดกันมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด นัด แล้วก็ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ครับ มาเสียท่าพลาดท่าให้กับอาตาลันตาครับ ฟอร์มโหดเหลือเกินนะครับ เอาชนะไปได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ก็แสดงความยินดีกับอาตาลันตาด้วยที่ได้แชมป์ยูโรป้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ไปนะครับ ทางด้านของเลเวอร์ก็ยัง ต้องเก็บสถิติกันต่อไปนะครับ โดนทางด้านของอาตาลันตาหักสถิติไปแล้วนะครับทางด้านของสเต็ปของเหลาร้อยหลาไม่น้อยหน้าครับ กินกันแบบมันๆเช่นกันนะครับ สเต็ปสามของเราคู่แรกให้ทางด้านของ เอช เค เฮลซิงกิคู่นี้ รอหารเลยนะครับ ชนะไปแค่เม็ดเดียวเท่านั้น มาเป็นคู่ดึกเนี่ยของสวิงเกอร์ก็เฉือนเอาชนะทางด้านของเอ็มจอนดาเลนไป สามสอง นะครับ ก็ได้หูมาข้างครับ แล้วก็ไบรท์ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เอาชนะอาเลซุนไป สอง ประตูต่อศูนย์ก็เต็มคำพอดีสเต็ปก็แตกกันไปตามระเบียบนะครับ เรียกกันว่า วี ไอ พี ทีเด็ดที่ให้ไป สาม บินเน้นๆ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มาตามกันต่อครับ สี่คู่ที่มาวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ เพลย์ออฟนัดแรกระหว่างโบคุมครับ ทีมอันดับที่ สิบหก หลังจากจบฤดูกาลครับ เจอกับทางด้านของ ฟอร์ทูน่าดุสดอฟนะครับ ทีมจากดิวิชั่นสอง อันดับสามนะครับ กลับมาเพลย์ออฟกันหนีตกชั้นกับลุ้นเลื่อนชั้นนะครับ ทางด้านของโบคุมเป็นเจ้าบ้านนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวคู่สองกันโชเซียอิตาลีครับ กายารีกับฟิออเรนติน่านะครับ แล้วก็ฮอลแลนด์พรีเมียร์มาฝากกันสองคู่ครับ ในเมเกนโกเฮดอีโก้ครับ เตะกันเร็วนะครับ ห้าทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็อูเทรคครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับ มันแน่นอนครับวันนี้สี่คู่อัดแน่นจัดเต็มกับเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับ สามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับ ที่ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับศึกเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นสำหรับทางด้านของบุนเดสลีกานะครับโบคุมทีมอันดับสิบหกดูสดอฟจากดิวิชั่นสองนะครับทีมอันดับสามคู่นี้เคยเจอกันมาสองนัดล่าสุดในอุ่นเครื่องนะครับเป็นดูสดอฟครับชนะได้ทั้งสองนัดเลยก่อนหน้านั้นเจอกันในดิวิชั่นสองนะครับก็เป็นทางด้านของโบคุม ไปเยือนแล้วก็เปิดบ้านเนี่ยชนะได้ถึง ห้าศูนย์ ไปเยือนชนะได้ สามศูนย์ ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โบคุมเลื่อนชั้นมานะครับ ผลงานก็ถือว่าสูสีครับคู่นี้สิบนัดเจอกันโบคุมชนะไปสี่ครับดูสดอฟชนะไปห้าเสมอกันหนึ่งนัด ผลงานของโบคุมกันก่อนครับวันนี้ต้องโง่เรียกว่าหนีกันสุดๆหลังจากที่ทำผลงานในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับสองนัดสุดท้ายเนี่ยโดนไปเก้าเม็ดแพ้เบรเมนในการไปเยือนนัดล่าสุดนะครับถ้าเสมอหรือชนะได้ในนัดนั้นนี่ก็รอดนะครับแต่วันนี้ไม่รอดนะครับแพ้เบรเมนไป สี่หนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้เลเวอร์ไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับผลงานหกนัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งครับแพ้ไปสามนัดที่ชนะชนะยูเนียนเบอร์ลินชนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับแล้วก็สกอร์สูงทั้งนั้นเลยในช่วงหลังของโบคุมนะครับ ดูสดอฟกันบ้างครับผลงานมาแรงในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับในบ้านเนี่ยชนะรวด เกมเยือนไม่แพ้ใครหกนัดก็ยังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดเอาชนะมักเตเบิร์กไป สามสอง ก่อนหน้านั้นบุกไปเสมอกับคิวได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในบ้านชนะเนินแบกไปเยือนชาเก้เสมอนะครับ ชนะกลอยเทลเฟิร์สแล้วก็ไปเยือนทางด้านของเวนบาเดนเนี่ยชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับหกนัดยังไม่แพ้ในดิวิชั่นสองนะครับวันนี้มีลุ้นครับ ทางด้านของดูสดอฟที่จะบุกมาเยือนเก็บชัยชนะได้ก่อนนะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านโบคุ้มนะครับเปิดต่อมาปอปอน้ำลบสิบเท่านั้นเองราคารองครึ่งลูกขยับน้ำล้น ทางด้านสกอร์สูงสองลูกครึ่งนะครับน้ำขาวคู่นี้นัดแรกเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของโบคุ้มครับ ต้องชิงความได้เปรียบก่อนในนัดแรกดูสดอฟก็มีทีเด็ดที่ลูกสวนกลับความ เร็วสปีดบอลนะครับรวมถึงทีมเวิร์คค่อนข้างที่จะดีนะครับค่อนข้างที่จะลงตัวเยอะทีเดียวสำหรับดูสดอฟในช่วงนี้ โบคุ้มไม่รู้ว่าทีมจะแตกหรือเปล่าแต่วันนี้เปิดต่อมาปอปอก็น่าลุ้นนะครับ น่าจะไม่แพ้ในบ้านครับสำหรับคู่แรกแบบนี้เหลาร้อยหลาให้วัดใจไปที่โบคุ้มครับราคาปอปอก็จัดไปครับน้ำลบสิบสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของการโชซีอาอิตาลีนะครับยังไม่จบฤดูกาลนะครับเหลืออีก สองสาม นัดกายารี่ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดกายารี่ชนะไปสามหนักไปเสมอครับเสมอกันถึงสี่นัดแล้วก็ฟิออชนะได้สามนัด แต่ที่ฟิออชนะเนี่ยชนะในบ้านนะครับเกมเยือนกายารี่ ยังไม่ชนะกายารี่เลยนะครับในช่วงหลังทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอนะครับที่บุกมาแพ้เยอะสุดก็คือแพ้กายารี่ไป ห้าสอง ปี สองพันสิบเก้า นะครับเร็วสุดเนี่ยเล่นในบ้านกายารี่ปี สองพันยี่สิบสอง เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานของกายารี่ครับ เจอทีมท้ายตารางก็เก็บชัยชนะมาได้นะครับชนะซัสโลมาล่าสุดครับ สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้ เอ ซี มิลานเกมเยือนนะครับในบ้านยันเสมอเลเช่ยันเสมอยูเว่ครับ ยิงได้เกือบทุกนัดเลยนะครับสำหรับทางด้านของกายารี่ ผลงานดีครับในช่วงหลังเหมาะสมกับทีมหนีตกชั้นอยู่นะครับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับพลิกฟอร์มกลับมาดูดีนะครับในบ้าน ห้านัดอ่าสี่นัดหลังนะครับชนะไปถึงสามนัดครับเสมอนาโปลีนัดล่าสุดสองประตูต่อสองเกมเยือนสองนัดล่าสุดชนะเสมอหนึ่งครับแพ้ไปหนึ่งใน กันโชซีอาเนี่ยบุกไปเยือนเวโรนานะครับแพ้ไป สองหนึ่ง ก็ยังเกรงๆอยู่นะครับสำหรับฟิออในการเป็นทีมเยือนนะครับในบ้านในสู้ตายนะครับเหลืออีกสองนัดนะครับสำหรับฟิออที่ต้องเจอกับโอลิมปิกอสแล้วก็เจอกับอาตาลันตานะครับผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านยังขาดตัวคุมแดนกลางอย่างมาคุมบูรวมถึงทางด้านของยังโต้อยู่นะครับ ทางด้านของฟิออมาเต็มระบบขาดรอเช็คความฟิตแค่ปิซาโร่คนเดียวนะครับเบอร์เจ็ดตารางคะแนนครับฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่แปดนะครับก็ห่างไกลนะครับกับลาซิโอถึงหกคะแนนที่จะลุ้นไปเตะบอลถ้วยยุโรปนะครับทางด้านของกายารี่มีสามสิบหกคะแนนยังไม่ชัวร์นะครับห่างจากโซนตกชั้นแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ยังต้องสู้ตายกันต่อไปสำหรับทางด้านของกายารี่คู่นี้เปิดราคามาเป็นฟิออเรนติน่าครับครึ่งควบลูกน้ำเต็มครึ่งลูกน้ำบวกสิบเท่านั้นเองสกอร์สูงน่าเล่นครับสำหรับคู่นี้เปิดเกมใส่กันแน่นอนสองลูกครึ่งควบสามน้ำเกือบลบสิบนะครับ ราคาสวยทีเดียวสำหรับสกอร์สูง ครึ่งแรกสูง ลูกควบยังไม่แนะนำนะครับครึ่งหลังอาจจะมีถึงสามเม็ดคู่นี้กดสกอร์สูงได้นะครับกายารี่ฟิออราคานี้ก็ยังมองว่าเจ้าบ้านครับวันนี้ถ้าเก็บแต้มได้นะครับก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่แล้วก็มีลุ้นนัดสุดท้าย ที่จะต้องเล่นนะครับเพื่อหนีตกชั้นอยู่ราคาครึ่งควบลูกเอาหูแรกหนึ่งข้างดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่กายารี่ครับราคาครึ่งควบลูกน้ำขาวๆเกือบลบสิบสวยๆครับไปต่อกันที่ลีกเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับในเมเกนวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโกเฮดอีโก้ครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของโกเฮดอีเกิลนะครับเสมอกันไป สองสอง ก่อนหน้านั้นเจอกันในบอลถ้วยบ้านในเมเกนในเมเกนชนะไป สองหนึ่ง สิบนัดเจอกันในเมเกนชนะไปสี่เสมอสามโกเฮดอีเกิลชนะไปสามนัดนะครับสกอร์สูงอย่างละห้านัดนะครับสูงห้าต่ำห้า สามนัดสองนัดหลังเนี่ยมีถึงสามลูกสี่ลูกนะครับก็มีลุ้นอยู่สำหรับสกอร์สูงของคู่นี้น่าจะสนุกนะครับผลงานของไนเมเกนนะครับ นัดล่าสุดบุกไปเยือนอันเมเรซิตี้ชนะมา สี่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นแพ้เฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไป สองสาม นะครับไปเยือนเอ็กเซลเซียร์เนี่ยชนะได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ สามนัดฟอร์มดีครับยิงได้ทุกนัดเฉลี่ยเกินสองลูกทุกนัดเลยนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้อักมานะครับแพ้เฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับทั้งไปและกลับเลยเล่นบอลถ้วยก็แพ้นะครับเสมอสโวเล่ในบ้านก็ถือว่ายังดูดีครับแพ้ทีมใหญ่เท่านั้นเอง โกเฮดอีโก้บ้างครับผลงานหกนัดหลังนัดล่าสุดชนะเวโรดัมไป สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้อักมานะครับแพ้เฟยนูร์ด แพ้อูเทรคครับแพ้ทีมใหญ่เหมือนกันเลยนะครับแต่ทางด้านของทีมที่สูสีกันเนี่ยก็เก็บเสมอได้ไม่ว่าจะเจอกับฟอร์ทูน่าซิตัสเสมอ ศูนย์ศูนย์ เจออัลเมเร่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ก็ยังรั้งอยู่ในช่วงของท้ายตารางนะครับทางด้านของไนเมเกนอันดับหกครับโอโกเฮดอีโก้อันดับเก้าคะแนนห่างกันอยู่ เกือบ แปดคะแนนนะครับ เจ็ดแปด คะแนนทีเดียวสำหรับทางด้านของคู่นี้นะครับ ราคาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างไนเมเกนครับเปิดขาดบาทแรงที่ครึ่งลูกนะครับน้ำเต็มเลยราคารองปปน้ำขาวสูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้ก็ยังน่าเสี่ยงที่เจ้าบ้านนะครับราคาปปน้ำขาวสวยๆหูแรกหนึ่งข้างจบเสมอเสียครึ่ง ถ้าชนะได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะครับที่จะชนะสำหรับไนเมเกนเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ไนเมเกนเอาหูแรกหนึ่งข้างราคาปปน้ำขาวๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของอูเทคครับเปิดบ้านรับการเยือนของสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของสปาร์ตารอตเตอร์ดัมบุกมาหยามเกียรติได้ถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอูเทคพลาดท่าทีเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยเจอกันสิบนัดอูเทคชนะไปถึงเจ็ดนัดครับเสมอหนึ่งสปาร์ตารอตเตอร์ดัมชนะไปสองนัดนะครับเอาพึ่งมาชนะนัดล่าสุดด้วยนะครับบุกมาเยือนชนะทั้งนั้นนะครับ วันนี้จะหนังม้วนเดิมหรือไม่นะครับผลงานของอูเทคนะครับหกนัดหลัง ยังไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดเสมออักมา สามสาม อักมาโดนใบแดงแต่ก็ปิดเกมไม่ได้ก่อนหน้านั้นแพ้กับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนี่แหละครับ หนึ่งศูนย์ คาบ้านไปนะครับทางด้านของผลงานในบ้านสามนัดนะครับชนะวิเทสชนะโกเฮดอีโก้ สองหนึ่ง นะครับยิงได้เกือบทุกนัดนะครับสำหรับทางด้านของอูเทคก็ถือว่าดูดีทีเดียวทางด้านของสปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับฟอร์มแรงจริงๆนะครับในช่วงนี้หกนัดชนะสี่แพ้ไปสองนะครับออกได้สามหน้านัดล่าสุดชนะฮิเลนวินไป สองหนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนอูเทคนี่แหละครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ แพ้ พี เอส วี ไอโอเฟนครับ สี่สอง ชนะเวโรดัมชนะเอมิเล่ซิตี้แต่แพ้เฮอราเคิลไปสองประตูต่อหนึ่งในบ้านนะครับ หกนัดหลังฟอร์มประทับใจครับสำหรับทางด้านของสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอูเทคเปิดขาดเลยนะครับแล้วก็ไกลด้วยครับครึ่งควบลูกน้ำเต็มครึ่งลูกให้น้ำขาวท้วนเท่านั้น ราคาโจ่งแจ้งแปลกๆแบบนี้นะครับเหลาร้อยหลาก็จัดให้ครับมองไปที่อูเทคเจ้าบ้าน ราคาขาดแบบนี้บาทลึกแน่นอนนะครับให้ต่อที่อูเทคครับราคาครึ่งลูกน้ำขาวสวยๆครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้สี่คู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกโบคุมกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟในเพลย์ออฟ เลื่อนชั้นตกชั้นของบุนเดสลีกานะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าโบคุมครับภาษีดีกว่าอยู่แล้วนะครับถึงแม้ราคาจะไหลลงก็ตามก็ยังเชื่อว่าโบคุมไม่แพ้ครับในนัดแรกแบบนี้ให้ต่อที่โบคุมครับในบ้านราคาปอปอคู่สองกันโชเซียอิตาลีนะครับฟิออราคาไหลไปครึ่งควบลูกหลังจากที่เปิดมาครึ่งลูกนะครับแต่กายารีในบ้านก็ยังหนีตกชั้นอยู่นะครับ มีภารกิจอยู่ถ้านัดนี้ชนะได้เนี่ยรอดปลอดภัยเลยนะครับสำหรับทางด้านของกายารีหนึ่งแต้มก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเน้นแน่นอนครับกายารีในบ้านให้รองที่ราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกครับ ฮอลแลนด์พรีเมียร์สองคู่ครับไนเมเกนโกเฮดอีเกิลคู่นี้ก็ยังมองไปที่ไนเมเกนนะครับถึงแม้ว่าราคาจะไหลไปทางด้านของโกเฮดอีเกิลก็ตามนะครับไนเมเกนในบ้านเน้นได้ครับแล้วก็คู่สุดท้ายของ ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับอูเทรคกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมทีมเยือนฟอร์มแรงเหลือเกินนะครับยิงได้เยอะแล้วก็ชนะมาหลายนัดด้วย อูเทคเนี่ยซบเซาไปสักหน่อยครับแต่นัดนี้เปิดมาขาดเลยครับขอตามราคาไปที่อูเทคครับราคาครึ่งลูกต่อที่เจ้าบ้านอย่างอูเทคครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ หน้าบานหวานฉ่ำกันแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้พี่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ทักทายเหล่าร้อยหลามานะครับอยากได้บอลเต็งบอลสเต็ปทักกันมาที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมรับตังจังหนับกับเราได้ทุกวันแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสเต็ปครับทักกันเข้ามาได้นะครับ เมื่อคืนก็หน้าบานหวานฉ่ำกันแบบเต็มๆครับให้สามบินเข้าหมดนะครับเรียกกันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบอลน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเหล่าร้อยหลากลับมาแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เช่นเคยครับสวัสดีครับ